มาแล้วค่ะ ลูกแพร์ญี่ปุ่น ลูกแพร์ลูกใหญ่ๆนะคะ ของปีนี้เลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องตุ๋ยสะใภ้ Japan วันนี้ตุ๋ยจะไปซื้อ nashi นะคะ หรือว่าลูกแพรนะคะ แต่พอไปถึงสหกรณ์นะคะ ปรากฏว่าเจอลูกแพรนะคะ ในถุง 4 ลูกถูกมาก ลูกใหญ่มากเลยนะคะ ในถุงเนี่ยมี 4 ลูก 198 เยนเองนะคะ ก็ประมาณ 50 กว่าบาทนะคะ 4 ลูก ลูกใหญ่ๆเลยนะคะทำไมขายถูก ที่เขาขายถูกเพราะว่าลูกแพรมีตำหนินะคะ เขาก็จะติดสติกเกอร์สีแดงไว้เห็นไหมคะ อันนี้เป็นลูกแพรของจังหวัดไซตามะนะคะ ที่ตุ๋ยอยู่นะคะ แล้วเขาเขียนว่าโคซุยก็คือเป็นชื่อของชนิดของลูกแพรนะคะ พันธุ์นี้นะคะ พันธุ์นี้ชื่อโคซุยนะคะ ลักษณะของเขาก็คือ ข้างในจะฉ่ำ ฉ่ำไปด้วยน้ำนะคะ แล้วก็มีรสหวานอร่อยนะคะ ตุ๋ยเห็นแล้วก็ตกใจมาก อุ้ยทำไมขายถูกจัง ปกติลูกเดียวนี่นะคะ 190 กว่าเยน 198 เยนเลยนะคะ แต่วันนี้ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคะ ดูนะคะ ลูกใหญ่มาก ถุงหนึ่งมีอยู่ 4 ลูก เขามีตำหนิแค่สีเขาไม่สวยแค่นั้นเองนะคะ แล้วเขาก็จะมีรอยดำๆเห็นไหมคะ แล้วก็ลูกเขาผิวไม่เรียบนะคะ ผิวไม่สวยมันจะ เนี่ยค่ะ เป็นรอยดำๆแบบเนี้ย แต่ไม่ได้โดนกระทบกับผิวข้างในเลยนะคะ แค่มันเป็นรอยข้างนอกเฉยๆนะคะ ตอนที่เขาเป็นลูกเล็กๆอ่ะ อาจจะโดนข่วนนะคะ ก็จะมีรอยขีดข่วน แต่ว่าไม่ได้กระทบกับเนื้อข้างในเลยนะคะ เพียงแต่ว่าผิวข้างนอกเขาไม่สวยแค่นั้นเองนะคะ โห เห็นแล้วดีใจมากเลยนะคะ วันนี้เหมามาเลย วันนี้ได้มาเกือบจะ 30 กว่าลูกนะคะ นับรวมๆกันแล้ว โห ดูเพื่อนๆดู น่าทานมากเลยนะคะ เนี่ยเจอลูกนี้ น่ารักไหมคะ สงสัย <laughs> ตอนที่สามีภรรยาเข้าไป ในสวนนะคะ <laughs> ไปดูแลลูกแพรทะเลาะกันหรือเปล่าคะ เลยแอบแบบ จิ้มตาไว้แล้วก็ทำปากแบบ ปากคว่ำนะคะ เหมือนกับทะเลาะกัน สามีภรรยาทะเลาะกันหรือเปล่านะคะ พูดเล่นนะคะ คลายเครียด เขาก็เห็นแล้วบอกอุ้ยหัวเราะเลยนะคะแบบน่ารักดี ตรงนี้ไม่ได้เน่านะคะ ไม่ได้เน่า ผิวเขาเป็นแบบนี้เองนะคะ ดูค่ะ สวย น่าทานมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ชื่อพันธุ์เขานะคะ โคซุย คันจิคำว่าเซียวาเซะแปลว่ามีความสุขนะคะ ซุยแปลว่าน้ำนะคะ เป็นพันธุ์ที่ ข้างในมีน้ำฉ่ำทำให้ มีความสุขนะคะ เวลากินนะคะ แล้วก็ไปได้กระเจี๊ยบแดงมาด้วยนะคะ มีกระเจี๊ยบแดง แล้วก็ นี่ค่ะที่สหกรณ์เขาแจกลำอ่อนฟรีนะคะ ตุ๋ยก็ไปหยิบมาพอดีว่า จะไปบ้านคุณย่านะคะ ก็เลยว่าจะเอาไปฝากคุณย่า เพราะว่า <laughs> คุณย่าเขาชอบเวลาต้มหน่อไม้ก็จะใส่ในหน่อไม้นะคะ ถ้าไปถึงมือคุณย่าเขามีวิธีทำของเขาเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่าข้างใน ลูกแพร เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตุ๋ยจะผ่าให้ดูนะคะว่าข้างในเขาเป็นยังไงนะคะ ข้างนอกถึงแม้ว่าผิวเขาจะไม่สวยแต่ข้างในพอผ่าออกมาแล้วนะคะ เขาสวยมากเลยนะคะ ครัวตุ๋ยก็จะรกๆหน่อยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เนื้อเขาสวยมากเลยนะคะ เนี่ย <laughs> ตุ๋ยเห็นลูกนี้ทีไรแล้วแบบอดหัวเราะไม่ได้เลยนะคะ ดูเขาแบบ <laughs> ก็ เอามาตั้งไว้แล้วก็มองทีไรก็หัวเราะคนเดียวเลยนะคะ <laughs> นาชินะคะ เป็นผลไม้ที่คุณสามีชอบ ก็เลยตั้งใจไปซื้อนะคะ วันนี้ไปซื้อแต่ว่าไปเจอของถูก แล้วก็ลูกใหญ่ด้วย แล้วก็พันธุ์ดีด้วยนะคะ ก็เลย ซื้อมาเลยนะคะ อย่ากลัวนะคะ สไตล์การปอกของตุ๋ยก็เหมือนเดิมนะคะ แบบไทยๆ เดี๋ยวจะชิมให้ดูเลยนะคะว่า มันฉ่ำอร่อยขนาดไหนนะคะ เขาฉ่ำมากเลยนะคะ ข้างในแบบ เคี้ยวเนี่ยน้ำใน เนื้อเขาแบบ มันจะแตกออกมาเลยนะคะ แบบโอ้โหฉ่ำมาก แล้วก็หวานมากด้วย อร่อยค่ะ อร่อย ฤดูนี้เป็นฤดูลูกแพรนะคะ หรือว่านาชิของญี่ปุ่นนะคะ นี่เลยค่ะ สวยมาก อร่อยด้วย อร่อย ลูกเขานะคะ จะมีตำหนิแบบเนี้ย มีตำหนิแบบนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่คนญี่ปุ่นนะคะ เขาก็จะเอามาลดราคานะคะ เขาจะไม่ขายราคาเต็ม เขาจะถือว่าผลไม้มีตำหนิมาอีกแล้วลูกนี้นะคะ เขาน่ารักนะคะ ถือว่า มันก็เข้าใจทำเนาะ <laughs> หน้าเหมือนตุ๋ยไหม <laughs> ล้อเล่นนะคะ ใครที่เข้ามารับชมคลิปตุ๋ยแล้วก็อย่าซีเรียสนะคะ คลิปของตุ๋ยเนี่ยเป็นคลิปที่สบายๆ ไม่ซีเรียสนะคะ ไม่เครียด ไม่รู้จะเครียดไปทำไมเนาะ คนเราไม่ได้อายุยืนยาวขนาดนั้นนะคะ อะไรที่มีความสุข ทำแล้วมีความสุข ทำไปเถอะค่ะ นี่ก็กำลังปอกนะคะ ตุ๋ยก็จะปอกใส่กล่องแล้วก็แช่ในตู้เย็นนะคะ เวลาแช่ให้เย็นๆแล้วมาทานมันชื่นใจนะคะ แช่ไปให้คุณสามีนะคะ เพราะชอบ นี่เลยนะคะ ตุ๋ยผ่าครึ่งแล้วก็ผ่าสี่นะคะ แล้วก็มาตัดตรงไส้ออกแล้วนะคะ แล้วค่อยปอกเปลือกนะคะ มันก็จะง่ายนะคะ แล้วก็ไม่เลอะมือด้วยนะคะ นี่สไตล์การปอกแบบไทยๆของตุ๋ยนะคะ <laughs> ถ้าคุณย่าเห็นนี่ร้องแบบโอ้ อันตรายอันตรายเลยนะคะ แต่เราอะเนาะ ชินในการปอกแบบเนี้ย ก็นี่เลยค่ะ ตุ๋ยก็กะว่าจะปอกทั้งหมดเลยนะคะ ปอกใส่กล่องไว้นะคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่ปอกเสร็จแล้วนะคะ นี่เลยหน้าตาที่ปอกออกมานะคะ ก็จะประมาณนี้ใส่กล่องนะคะ แล้วก็ปิดฝา แช่ตู้เย็นไว้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ น่าทานไหมคะ มาทานด้วยกันนะคะ ตอนนี้แบบโอ้โห ลูกแพร์ญี่ปุ่น อร่อยมากนะคะ หวานฉ่ำชื่นใจเชียว ยิ่งแช่เย็นๆนะคะ แล้วอากาศร้อนๆ วันนี้ 38 องศาเนี่ย โอ้โห อากาศร้อนๆเนี่ยแบบมานั่งทานนี่มันชื่นใจจริงๆเลยนะคะ ชื่นใจจริงๆเลยนะคะ ในระหว่างที่ตุ๋ยถ่ายคลิปอยู่นี้นะคะ มีน้องตัวเล็กข้างบ้านนะคะ เขาปิดเทอมฤดูร้อนนะคะ เขาไปเที่ยว ไปเที่ยวมานะคะ เขาก็เอาขนมมาฝากนี่เลย <laughs> ก็เลยถือโอกาสรีวิวขนมที่เพื่อนบ้านเอามาฝากให้นะคะ น้องตัวเล็กเขามีพี่สาวอีก2คนนะคะ ตอนนี้เขา5ขวบ เป็นน้องผู้ชายน่ารักนะคะ ก็มากดปิ๊งปอง เราก็มองออกไป เอ๊ะ ใครไม่เห็นหัว เขาก็พยายามกระโดดนะคะ กระโดดให้กล้องจับภาพเขาได้ว่า เป็นใครนะคะ <laughs> แต่ก็ไปเปิดประตูแล้วก็เนี่ย เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ เขาเขียนว่าคาราเมลนะคะ คาราเมลแล้วก็แยมโรนะคะ เป็นแยมโรรสชาติคาราเมล นี่มืออีกข้างหนึ่งก็ถือกล้องอีกข้างหนึ่งก็พยายามแกะนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันว่าเป็นยังไง นี่เลยค่ะ แยมโร <laughs> รสชาติคาราเมลนะคะ เนี่ยน่าทานมากเลย ของขึ้นชื่อของจังหวัดกุมมาเลยนะคะ น้องเขาไปเที่ยวแล้วเขาบอกว่า ไปยืนคุยกันหน้าบ้านสักพัก เขาบอกว่าไปเที่ยวออนเซ็นมา ก็เลยซื้อของมาฝาก น่ารักมากเลยเพื่อนบ้านเนี่ย ก็จะอย่างนี้แหละค่ะ ก็จะมีอะไรก็จะมาแบ่งปันกันนะคะ ตุ๋ยก็ยังคิดอยู่เลยว่าถ้าย้ายบ้านเนี่ย โอ้โห คงเหงาแย่เลย จากเพื่อนบ้านที่แสนดีนะคะ นี่ญี่ปุ่นเลยนะคะ กล่องเขาแพ็คมาอย่างดีเลย สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ